บทที่ สิบสอง กฎหมายว่าด้วยการใช้กำลังโดยรัฐ ประกอบไปด้วย หนึ่ง หลักการใช้กำลัง สอง การรักษาสันติภาพใต้สหประชาชาติ และ สาม การระงับข้อพิพาทโดยสันติ
หัวข้อที่หนึ่ง หลักการใช้กำลังประกอบไปด้วย หนึ่ง การป้องกันตนเอง ตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด กฎบัตรกำหนดว่า ไม่มีข้อความใดในกฎบัตรนี้ที่จะตัดสิทธิประจำตัวในการป้องกันตนเองหากเกิดการโจมตีด้วยกำลังอาวุธ จนกว่าคณะรัฐมนตรีความมั่นคงจะได้ดำเนินการอันจำเป็นเพื่อสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศ ดังนั้นจะต้องเกิดจากการโจมตีด้วยอาวุธแล้วจึงป้องกัน หากยังไม่มีการโจมตีจะทำการป้องกันล่วงหน้าไม่ได้ แม้จะมีลักษณะเป็นภยันตรายที่ใกล้จะถึงก็ตาม และ สอง การใช้มาตรการรักษาสันติภาพร่วมกันตาม ยู เอ็น Charter ในหมวด เจ็ด แห่งกฎบัตรสหประชาชาติ ได้กำหนดให้คณะรัฐมนตรีความมั่นคงอาจใช้กำลังทางทหารได้ เมื่อมีการคุกคามต่อสันติภาพ หรือเมื่อมีการรุกรานเกิดขึ้น โดยให้สามารถกระทำได้เมื่อมาตรการที่ไม่ใช้อาวุธไม่ได้ผล ซึ่งเมื่อสหประชาชาติเข้าไปแทรกแซงแล้ว รัฐสมาชิกต่างๆ ต้องร่วมกันรักษาสันติภาพ เช่น การส่งกองกำลังสหประชาชาติเข้าไปร่วมคลี่คลายสถานการณ์ ต่อมาหัวข้อที่สองนะคะ การรักษาสันติภาพภายใต้สหประชาชาติ ซึ่งเป็นการดำเนินการของ ยู เอ็น ตามมาตรา สามสิบเก้า ก่อนที่คณะรัฐมนตรีจะดำเนินการใดๆ ต้องปรากฏก่อนว่ามีการคุกคามต่อต้านสันติภาพ การละเมิดสันติภาพ หรือมีการกระทำรุกราน การคุกคามคือการใช้กำลังทหารเข้ารุกล้ำอำนาจอธิปไตย เช่น การโจมตีด้วยอาวุธ ส่วนการรุกรานคล้ายกับการคุกคาม แต่ไม่ใช่การรบ เช่น การปิดเมืองท่า เสริมอาวุธชายแดน กรณีที่ถือเป็นการคุกคามหรือรุกราน เช่น การใช้กำลังอาวุธต่อรัฐอื่น การโจมตีด้วยกำลังทหาร กำลังอาวุธ การปิดล้อมเมืองท่า การส่งกองกำลังเข้าไปปฏิบัติการในประเทศอื่น โดยไม่ใช่การรบ และการยินยอมให้รัฐอื่นละเมิดดินแดนของตนเพื่อรุกรานประเทศที่สาม มาตรา สี่สิบ คณะมนตรีสามารถดำเนินมาตรการชั่วคราวเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์ทวีความรุนแรงขึ้นได้ เช่น ให้หยุดยิง ให้ถอนกองกำลังออกไปก่อน แต่มาตราดังกล่าวมักไม่ได้ผล มาตรา สี่สิบเอ็ด คณะมนตรีอาจใช้มาตรการที่ไม่ใช้กำลังอาวุธ เช่น คว่ำบาตร โดยอาจเป็นการตัดความสัมพันธ์ทางการทูต ทางการเศรษฐกิจ การคมนาคม การสื่อสาร โดยสิ้นเชิง หรือบางส่วนก็ได้ และมาตรา สี่สิบสอง หากมาตรการตามมาตรา สี่สิบเอ็ด ไม่เพียงพอ คณะมนตรีทางความมั่นคงต้องดำเนินการใช้กำลังทางอากาศ ทางทะเล หรือพื้นดินที่จำเป็น อาจรวมถึงการแสดงแสนยานุภาพ การปิดล้อม และการปฏิบัติการอย่างอื่นโดยใช้กำลังทางอากาศ ทางทะเล หรือทางพื้นดิน และหัวข้อที่สาม หัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะ การระงับข้อพิพาทโดยสันติ ซึ่งประกอบไปด้วยค่ะ การระงับข้อพิพาททางการทูต และการระงับข้อพิพาททางกฎหมายนะคะ ซึ่งสามารถฟังคำอธิบายได้ในสไลด์ถัดไปได้เลยค่ะ การระงับข้อพิพาททางการทูตเป็นกระบวนการที่นิยมมากที่สุด เนื่องจากสามารถประสานความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ดีกว่า ไม่ยุ่งยาก ซับซ้อน เกิดความขัดแย้งน้อย ซึ่งสามารถระงับข้อพิพาทกันได้หลายลักษณะ ดังนี้ หนึ่ง การเจรจา ถือเป็นวิธีการที่เก่าแก่ ง่าย และเข้าใจกันได้ดี เป็นที่นิยมใช้ในทุกระดับความสัมพันธ์ เป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพสูง แต่บางครั้งก็ใช้ไม่ได้ผล เพราะเหตุผลหรือปัจจัยหลายประการ สอง การไต่สวน เป็นการไต่สวนข้อเท็จจริงโดยบุคคลที่สาม ซึ่งจะดำเนินการตามสนธิสัญญาที่ตกลงกันไว้ เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงที่ยุติโดยอนุสัญญากรุงเฮก เพื่อการระงับข้อพิพาทระหว่างประเทศโดยสันติ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ปรับปรุง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด กำหนดให้คู่กรณีเลือกกรรมาธิการฝ่ายละสองคน และกรรมาธิการเลือกอีกหนึ่งคน เพื่อค้นหาข้อเท็จจริงให้ยุติ จะสังเกตได้ว่ากรรมาธิการเหล่านี้จะทำหน้าที่เพียงไต่สวนข้อเท็จจริงให้เป็นที่ยุติเท่านั้น แต่ไม่ได้กระทำการตัดสินชี้ขาด หรือไกล่เกลี่ยแต่อย่างใด เช่น คดีด็อกเกอร์แบน ซึ่งรัสเซียยิงเรือของอังกฤษเพราะเข้าใจผิด ก็เป็นการถกเถียงกันเรื่องข้อเท็จจริง สาม การจัดเตรียมสถานที่ให้เจรจา เป็นการชักชวนโดยบุคคลที่สามให้คู่พิพาทเจรจา โดยบุคคลที่สามนั้นไม่ได้ร่วมเจรจาด้วย เป็นเพียงแค่ผู้อำนวยความสะดวกให้คู่พิพาทได้มีสถานที่ในการเจรจาที่เหมาะสม ซึ่งวิธีการนี้มีกฎหมายระหว่างประเทศรับรองว่าทำได้ แต่ก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องทำ เช่น อนุสัญญากรุงเฮกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ซึ่งเหมาะสมหากคู่พิพาทไม่อยากเริ่มต้นด้วยตนเอง สี่ การไกล่เกลี่ย มีบุคคลที่สามช่วยเหลืออำนวยความสะดวกและมีส่วนร่วมในการเจรจาเพื่อเสนอหรือข้อเสนอ แต่ทางออกหรือข้อเสนอนั้นไม่มีผลทางกฎหมายหรือผูกพันคู่พิพาท เช่น สหรัฐอเมริกากับอิหร่าน มีแอลจีเรียเป็นผู้ไกล่เกลี่ย กรณีอิหร่านจับนักการทูตเป็นประกัน หรือพิพาทระหว่างไทยกับฝรั่งเศส มีสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ไกล่เกลี่ย ห้า การประนีประนอม เป็นรูปแบบของการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง แล้วทำรายงานเพื่อเสนอหนทางในการระงับข้อพิพาท โดยผู้ประนีประนอมจะมีบทบาทมากกว่าการไกล่เกลี่ย เนื่องจากผู้ประนีประนอมจะไต่สวนหาข้อเท็จจริง และพยายามหาทางให้คู่พิพาทยุติข้อพิพาทฉันมิตร โดยตรวจสอบพยานหลักฐาน คำร้อง คำคัดค้านทั้งหลาย แล้วทำรายงานเสนอแนะแนวทางให้แก่คู่พิพาท ทั้งนี้ข้อเสนอแนะดังกล่าวไม่มีผลผูกพันทางกฎหมาย คู่พิพาทจะรับฟังหรือไม่ฟังก็ได้ และ หก อนุญาโตตุลาการ หมายถึง อนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ เป็นการระงับข้อพิพาทโดยบุคคลที่สาม โดยจะมีคำสั่งชี้ขาด ซึ่งอนุญาโตตุลาการมาจากการคัดเลือกโดยคู่พิพาท จะมีคนเดียวหรือหลายคนก็ได้ บางกรณีคู่พิพาทอาจเลือกกฎหมายที่ใช้ชี้ขาดได้ด้วย แต่คู่กรณีไม่อาจมีคำสั่งใดๆ เหนืออนุญาโตตุลาการ ข้อสำคัญคือคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการ มีผลผูกพันคู่พิพาท การระงับข้อพิพาททางกฎหมาย กระบวนการนี้เป็นการระงับข้อพิพาทที่มีผลบังคับทางกฎหมาย ซึ่งมีทั้งกระบวนการตัดสินชี้ขาด และข้อเสนอแนะของศาล ซึ่งจะมีผลผูกพันในทางระหว่างประเทศด้วย ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ตัวย่อคือ ไอ ซี เจ นะคะ เดิมคือศาลสถิตยุติธรรมระหว่างประเทศ ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ เป็นองค์กรหลักของสหประชาชาติ โดยมีกฎหมายระหว่างประเทศที่สำคัญรับรองสถานะของศาล คือกฎบัตรสหประชาชาติ และธรรมนูญศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ การวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทระหว่างรัฐ ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศจะสามารถวินิจฉัยชี้ขาดได้ รัฐจะต้องยินยอมที่จะอยู่ภายใต้เขตอำนาจของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศด้วย มาตรา สามสิบหก ของธรรมนูญศาลยุติธรรมระหว่างประเทศได้กำหนดไว้ว่า คดีทั้งปวงซึ่งคู่ความเสนอต่อศาล หมายความว่าคู่ความทั้งสองฝ่ายจะต้องยินยอมเสนอข้อพิพาทให้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศวินิจฉัย ซึ่งอาจจะปรากฏในลักษณะดังต่อไปนี้ หนึ่ง ทำเป็นข้อตกลงพิเศษ หรืออาจระบุไว้ในสนธิสัญญาที่คู่พิพาททำไว้ระหว่างกันก็ได้ สอง อาจใช้วิธีการประกาศการยอมรับโดยมีเงื่อนไข เป็นที่นิยมใช้กันนะคะ ในลักษณะต่างตอบแทน หมายความว่า หากรัฐหนึ่งรับแล้วอีกรัฐก็ต้องรับ เพื่อเป็นการต่างตอบแทนด้วย ผลของคำวินิจฉัยชี้ขาด ย่อมมีผลผูกพันคู่พิพาทและเป็นที่สุด โดยไม่มีการอุทธรณ์ แต่สามารถขอทบทวนได้ หากมีข้อเท็จจริงใหม่ที่ไม่รู้ว่ามีอยู่ภายใน หก เดือน นับแต่พบข้อเท็จจริงใหม่ ตามมาตรา หกสิบเอ็ด อนุ สี่ ของธรรมนูญศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ แต่ต้องภายใน สิบ ปี นับแต่วันที่มีคำพิพากษา มาตรา หกสิบเอ็ด อนุ ห้า หากรัฐปฏิเสธไม่ทำตามคำตัดสิน อาจมีการขอให้คณะมนตรีความมั่นคงทำข้อเสนอแนะกำหนดมาตรการได้ ซึ่งยังไม่เคยเกิดขึ้น ตามข้อ เก้าสิบสี่ แห่งกฎบัตรสหประชาชาติ หัวข้อต่อมานะคะ การให้ความเห็นแนะนำ เป็นการให้ความเห็นตามคำขอขององค์กรต่างๆ เช่น ข้อ เก้าสิบหก แห่งกฎบัตรสหประชาชาติ สมัชชาใหญ่ หรือคณะมนตรีแห่งความมั่นคง สามารถขอคำแนะนำจากศาลยุติธรรมระหว่างประเทศได้ ซึ่งจำกัดเฉพาะสหประชาชาติ และทบวงชำนาญพิเศษของสหประชาชาติเท่านั้น รัฐต่างๆขอความเห็นแนะนำเองไม่ได้ ความเห็นที่เป็นกรณีขัดแย้งระหว่างองค์กรของสหประชาชาติ และรัฐสมาชิก ความเห็นนั้นคู่กรณีต้องยอมรับเป็นเด็ดขาด กล่าวคือเป็นที่สุด และจะไม่พิจารณาประเด็นนี้ซ้ำ แต่ไม่มีผลผูกพัน เพราะเป็นเพียงข้อความเห็นแนะนำเท่านั้น นั่นหมายความว่าไม่ได้บังคับให้ต้องปฏิบัติตาม และหัวข้อสุดท้าย ผลของความเห็นแนะนำ โดยหลักคือไม่มีผลผูกพัน เพราะคือคำแนะนำ แต่เป็นที่ต้องยอมรับ ซึ่งในทางปฏิบัติ องค์การสหประชาชาติทบวงชำนาญพิเศษ ก็มักปฏิบัติตาม เนื่องจากหากไม่ปฏิบัติตาม ก็อาจทำให้ส่งผลต่อความน่าเชื่อถือขององค์กร ทั้งสหประชาชาติ และองค์กรในกำกับทั้งระบบ เพราะศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเองก็เป็นส่วนหนึ่งของสหประชาชาติ
ค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นของบทที่ สิบสาม นะคะ จะเป็นเรื่องกฎหมายสงคราม
Law of War.
ในอดีตรู้จักในชื่อ กฎหมายสงคราม จะเป็นกฎหมายที่กล่าวถึงมาตรฐานทางสงคราม และการขัดกันด้วยอาวุธ รวมไปถึงวิธีการทำสงคราม การปฏิบัติต่อพลเรือน ซึ่งมีกฎหมายที่สำคัญคือ กฎหมายเฮก และกฎหมายเจนีวา ซึ่งกฎหมายเฮกนะคะ จะเป็นการพิพาทกันด้วยอาวุธ ซึ่งรวมถึงสนธิสัญญาอันเกี่ยวกับการคุ้มครองมรดกทางวัฒนธรรม และประเภทของอาวุธที่ถูกจำกัด หรืออาวุธต้องห้าม เช่น อาวุธชีวภาพ รวมทั้งก๊าซและสารเคมีอื่นๆ ในส่วนของกฎหมายเจนีวา เป็นข้อตกลงที่ถูกนำมาใช้ในยามสงคราม เกี่ยวกับการคุ้มครองบุคคล พลเรือนในเวลาที่เกิดสงคราม เช่น พลเรือน บุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งรวมทั้งผู้ที่ไม่สามารถร่วมการสู้รบได้อีกต่อไป เช่น ทหารบาดเจ็บ เจ็บป่วย ทหารเรืออับปาง และเชลยสงคราม กฎหมายมนุษยธรรม อันมีลักษณะความเกี่ยวพันกับสิทธิมนุษยชน ซึ่งกฎหมายมนุษยธรรมเป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายสิทธิมนุษยชน โดยกฎหมายสิทธิมนุษยชนนั้นเป็นเรื่องสิทธิในเนื้อตัวร่างกาย ความเสมอภาค เสรีภาพของมนุษย์ การนับถือศาสนา รวมทั้งสิทธิในกระบวนการยุติธรรม แต่ในกฎหมายมนุษยธรรมนั้น มีการให้ความสำคัญในเรื่องของการกระทำในภาวะการขัดกันด้วยอาวุธ แม้ว่าการกระทำนั้นจะเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน เช่น การฆ่า โดยจำกัดเฉพาะพลรบเท่านั้น หรือจำกัดเสรีภาพในการอยู่อาศัย ดังนั้น กฎหมายสิทธิมนุษยชน มักใช้กับทุกกรณี ทุกสถานการณ์ แต่กฎหมายมนุษยธรรมใช้ในยามขัดกันด้วยอาวุธ ในส่วนของกฎเกณฑ์ในการทำสงคราม อาจปรากฏในรูปแบบจารีตประเพณีระหว่างประเทศ หรือสนธิสัญญา ในอดีตจะมีการประกาศสงครามก่อนทำสงคราม แต่ยุคหลังเริ่มละเว้นหายไป และหายไปในที่สุด ปัจจุบันการประกาศสงครามเป็นเรื่องผิดกฎหมายระหว่างประเทศ ตามกฎบัตรสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น อันเป็นข้อตกลงที่บรรดาประเทศผู้ก่อตั้ง และร่วมเป็นสมาชิกสหประชาชาติ ได้ให้สัตยาบันเข้าในการผูกพัน แต่ก็อาจมีการขัดกันด้วยอาวุธ เช่น การโต้ตอบด้วยกำลัง การป้องกันตนเอง การแทรกแซงด้วยเหตุผลด้านมนุษยธรรมได้ ประเด็นสำคัญในการทำสงคราม เขตพื้นที่กับสงคราม เป้าหมายทางทหาร บุคคลที่ได้รับความคุ้มครอง เขตพื้นที่กับสงคราม เอาละค่ะ เรามาดูภาพแรกกันนะคะ ภาพแรกจะเป็นเขตการต่อสู้นะคะ เป็นพื้นที่ที่สามารถใช้อาวุธเพื่อทำลายเป้าหมายทางทหารได้ ดูภาพที่สองกันดีกว่าค่ะ ภาพที่สองก็คือเป็นภาพที่เกี่ยวกับเขตปลอดทหารนะคะ เป็นเขตที่คู่พิพาทตกลงกันไม่ปฏิบัติการทางทหาร ไม่มีการติดต่ออาวุธ ไม่มีพลรบเลยค่ะ มาต่อกันที่ภาพกลางแถวบนกันนะคะ ภาพกลางแถวบนนี้เป็นภาพที่เกี่ยวกับเขตปลอดภัยค่ะ สัญญาเจนีวากำหนดให้โรงพยาบาลเป็นเขตปลอดภัย เพื่อคุ้มครองผู้ป่วย ผู้ชรา เด็ก สตรีมีครรภ์ หรือผู้บาดเจ็บ ให้รอดพ้นและจะยึดครองไม่ได้ ภาพล่างลงมานะคะ จะเป็นภาพ เอ่อ เขตความเป็นกลาง ความเป็นกลางเป็นเขตที่คู่พิพาทตกลงเป็นลายลักษณ์อักษร กำหนดเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุด เพื่อให้เป็นที่หลบภัยให้กับพลรบและพลเรือนค่ะ ซึ่งจะเป็นเขตที่อยู่ในพื้นที่ปฏิบัติการทางทหาร เสมือนพื้นที่เอาไว้พัก ไม่ว่าฝ่ายใดจะยึดครองไม่ได้ มาดูกันต่อนะคะ ภาพขวาบนภาพที่ห้าแล้วนะคะ ภาพนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเขตห้ามบิน มักกำหนดเพื่อความสะดวก ความปลอดภัยแก่เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ภาพสุดท้ายนะคะ ภาพที่หกนะคะ เป็นการสื่อให้เห็นว่า เมืองที่ไม่สามารถปกป้องตนเองได้ ห้ามโจมตี พื้นที่ตรงนี้เป็นจารีตประเพณีระหว่างประเทศ มักเป็นเมืองสำคัญทางประวัติศาสตร์ เช่น ปารีส มะนิลา บางปะอิน แต่ก็อาจถูกยึดครองได้ทุกเมื่อ หัวข้อต่อไป เป้าหมายทางทหาร คือ บุคคลที่อาจถูกโจมตีได้ โดยไม่ถือว่าเป็นการละเมิดหลักมนุษยธรรมในภาวะสงคราม พลรบ คือกองกำลังทหารที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้โดยตรง คือคนที่จับอาวุธ พร้อมรบ ตลอดเวลา บุคคลที่ไม่มีพลรบนะคะ เป็นกองกำลังทหารที่ไม่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้โดยตรง เช่น ฝ่ายเสนารักษ์ ทีมแพทย์ อนุศาสนาจารย์ หรือนักบวช เมลิเซีย และกองกำลังอาสาสมัคร หมายถึงประชาชนที่ทำหน้าที่กองกำลังติดอาวุธ เพื่อป้องกันประเทศ หากถูกจับได้จะอยู่ในฐานะเชลยศึก พลเรือนที่จับอาวุธขึ้นสู้ เฉพาะในเขตที่ไม่ถูกยึดครอง และต้องไม่ได้มีเวลารวมตัวกัน เมื่อถูกจับจะอยู่ในฐานะเชลย
Pranksterers.
เป็นพลเรือนที่จับอาวุธขึ้นสู้อย่างมีรูปแบบ เมื่อถูกจับจะไม่อยู่ในฐานะเชลย ทหารรับจ้าง คือผู้ที่ได้รับจ้างมาเพื่อสู้รบโดยมีแรงจูงใจจากผลประโยชน์ส่วนตัว สายลับคือ บุคคลที่แฝงตัวมาเพื่อหาข่าว หัวข้อต่อไปนะคะก็คือ บุคคลที่ได้รับความคุ้มครอง เป็นบุคคลที่ต้องยกเว้นไม่กระทำการโจมตี หากละเมิดอาจเป็นการละเมิดหลักมนุษยธรรมได้ มีผลก่อให้เกิดลักษณะการกระทำที่เป็นอาชญากรสงครามด้วย พลเรือน ซึ่งจะต้องไม่ได้มีส่วนร่วมกับการใช้กำลังทางทหาร โดยตามอนุสัญญาเจนีวา มีข้อห้ามมิให้กระทำการต่อพลเรือนที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง ข่มขืนกระทำชำเรา สอง การใช้โล่มนุษย์ สาม การปล้นสะดม ทหารและอนุศาสนาจารย์ ตามอนุสัญญาเจนีวากำหนดให้ความคุ้มครองไม่อาจเป็นเป้าหมายโจมตี ถ้าถูกจับก็จะไม่อยู่ในฐานะเชลย หากละเมิดถือเป็นอาชญากรสงคราม เชลยศึกตามอนุสัญญาเจนีวาว่าด้วยการปฏิบัติต่อเชลยศึก ซึ่งมีข้อสังเกตดังนี้ บุคคลที่เป็นเชลยศึก หนึ่ง ผู้สังกัดกองทัพของภาคีคู่พิพาท สอง มิลิเซีย สาม ผู้สังกัดกองทัพโดยตรง สี่ ผู้ไม่ได้สังกัดกองทัพโดยตรง เช่น พลเรือนประจำอากาศยาน ห้า บุคคลประจำเรือ นายเรือ คนนำร่อง และ หก พลเรือนที่จับอาวุธขึ้นสู้โดยไม่ได้มีการรวมตัวกัน โดยบุคคลที่ไม่ใช่เชลยได้แก่ แพทย์ อนุศาสนาจารย์ สายลับ ทหารรับจ้าง ผู้ทรยศ สิทธิของเชลย ซึ่งหากการกระทำการละเมิดอาจเป็นความผิดอาชญากรรมสงคราม หนึ่ง สิทธิในชีวิตและร่างกาย สอง สิทธิได้รับความเคารพในสถานภาพของบุคคล สาม สิทธิในปัจจัยขั้นพื้นฐานและสุขอนามัย สี่ สิทธิในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ห้า สิทธิในกระบวนการยุติธรรม และ หก ใช้เชลยทำงานก็ได้ แต่ต้องให้ค่าตอบแทนที่เป็นธรรมและสมัครใจ และในหัวข้อนี้นะคะก็คือ ลักษณะอาชญากรรมระหว่างประเทศ หนึ่ง อาชญากรรมต่อสันติภาพ สอง อาชญากรรมสงคราม สาม อาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติ สี่ การล้างเผ่าพันธุ์ ห้า อาชญากรรมอันเป็นการลุกราน เรามาดูหัวข้อแรกกันก่อนนะคะ หัวข้อนี้จะพูดถึงเรื่องอาชญากรรมต่อสันติภาพนะคะ ก็คือเป็นการวางแผนตระเตรียมการกันเพื่อการลุกรานหรือก่อสงครามนะคะ เดิมปรากฏในกฎบัตรลอนดอน ปัจจุบันรวมอยู่ในอาชญากรรมอันเป็นการลุกราน ถือว่าเป็นอาชญากรรมต่อสันติภาพ เป็นการละเมิดข้อตกลงกฎหมายระหว่างประเทศ และในหัวข้อต่อมานะคะก็คือ อาชญากรรมสงคราม อาชญากรรมสงครามเป็นการกระทำที่เป็นการละเมิดอนุสัญญาเจนีวา ด้านมนุษยธรรม อันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายสงครามอย่างร้ายแรง ซึ่งผู้กระทำต้องรับผิดชอบทางอาญาเป็นการเฉพาะตัว เช่น หนึ่ง การฆ่าพลเรือนหรือนักโทษโดยเจตนาการไม่ไว้ชีวิต สอง การทรมานการจับเป็นตัวประกัน สาม การทำให้พลเรือนเป็นเป้าหมายในการโจมตี กล่าวคือเป็นโล่มนุษย์ สี่ การล่อลวง การข่มขืนกระทำชำเรา และการใช้เด็กให้เป็นทหาร ห้า การปล้นทรัพย์ และทำลายทรัพย์สินพลเรือนที่ไม่ใช่เป้าหมายทางทหาร หก การโจมตีสถานที่ทางประวัติศาสตร์ อันเป็นที่เคารพบูชา และสุดท้าย เจ็ด การละเมิดอย่างร้ายแรง ซึ่งหลักการแยกแยะและหลักความได้สัดส่วน และในหัวข้อต่อมาก็คือ อาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาตินะคะ เป็นการกระทำที่อาจเกิดขึ้นได้ทั้งในยามสงบหรือยามสงคราม โดยอาจเกิดจากนโยบายของรัฐเอง เช่น การแบ่งแยกสีผิว หรืออาจเป็นการกระทำอันโหดร้ายป่าเถื่อนในวงกว้าง ในหัวข้อต่อมา การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ เป็นการกระทำในลักษณะทำลายกลุ่มชาติพันธุ์ เชื้อชาติ ชนในชาติ หรือกลุ่มชนทางศาสนา ทั้งกลุ่มหรือส่วนใหญ่ เช่น การทำร้าย การฆ่า การบังคับไม่ให้มีการเกิด หรือการบังคับให้ย้ายกลุ่ม มาถึงเรื่องสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันแล้วนะคะ คือ อาชญากรรมอันเป็นการลุกราน เป็นการใช้กำลังติดอาวุธ โดยรัฐต่ออธิปไตย ดินแดน หรือเอกราชทางการเมืองของรัฐอื่น ซึ่งมีลักษณะร้ายแรง ขอบคุณมากค่ะสำหรับการรับชม ถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ กดติดตามและรอดูตอนต่อไปได้เลยค่ะ